สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานเสือภูเขา ยี่ห้อ TrinX นะครับ รุ่น 136 M136 นะครับ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นยอดนิยม เป็นเฟรมอลูมิเนียมอัลลอย 6061 นะครับ เป็นเกียร์ชิมาโน่ ทัวนี่นะครับ 21 สปีด 21 ยังไงข้างหลังเนี่ย ฮะ มี 7 นะครับ นับไปนะมี 7 แล้วข้างหน้า มี 3 ครับ 7 3 21 จานใหญ่นะครับ ตัวจานใหญ่เนี่ย เอาไว้ทำความเร็วขี่ทั่วไป และจานเล็กๆเนี่ย ขึ้นเขาขึ้นสะพาน ตามสบายเลย ครับ รุ่นนี้อ่ะเป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ต้องการ ขับขี่ รถเสือภูเขานะครับ คือคันนี้มีครบนะฮะครบเลย โช้คหน้านะครับโช้คหน้า นะครับ ดิสเบรก นะครับ ปลดเร็ว ถอดล้อหน้าใส่ท้ายรถประหยัดพื้นที่นะครับ มีครบนะ เป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นราคาก็เริ่มต้นเลยประหยัด นะ เราลองดูชุดเกียร์ ชุดเกียร์เนี่ย เป็น shifter ยังไง เราคุณขึ้นเกียร์เห็นไหมครับ โยกเข้าไปปั๊บ นะครับเร่งความเร็ว 1 2 3 4 5 6 7นะเร่งความเร็ว ลดความเร็วเชนเกียร์ลง นะครับกดให้ดังแก๊ก นะครับเริ่มมาที่ 1 1 2 3 4 5 6 7นะ ก็ใช้งานสนุก นะครับ shifter แบบนี้ของชิมาโน่ญี่ปุ่นนะฮะ สองข้างนี้ตัวสับจานใหญ่ มี3จาน ครับ ข้างหลังมี7จาน นะฮะ ลองดูตัวเฟรมนะครับดูความสวยงาม M136 ยี่ห้อ TrinX นะครับ ดูชุดเฟรม มีหลายสีนะครับ ลองมาเลือกชมได้เลยคันนี้ ดิสเบรกหน้าหลัง เฟรมอลูมิเนียม 6061 ขนาด ยางนะครับ 26 นิ้ว ขอบล้อเนี่ยเป็นอัลลอย 6061 2 ชั้น ครับ มีเฟรม คันนี้เป็นรุ่นมาตรฐานเริ่มต้น สำหรับผู้ที่จะ เลือกหาเสือภูเขา นะครับ โช้ค ดิสเบรก เกียร์ นะครับ นี่นะครับชุดเกียร์หลัง ชิมาโน่ญี่ปุ่นนะครับทัวนี่ ไงลองเลือกชมดูนะครับ TrinX M136 รอคุณอยู่ครับ